อาจ้า มาหาเก็บหน่อไม้อีกแล้วจ้า ไทเก่านี่ล่ะ หม่องเก่าพร้อมจ้า มื้อนี้คือสิบ่ละ นี่เด้ดิ เห็นว่ามันสอดออกมานี่ พี่น้องจ้า เห็นว่า
ก็จะมันสูงเนาะนี่
โอ้ เอ้า คือเห็นไร นี่นี่นี่ ดิ อีกหน่อหนึ่งดิ นี่ค่ะ
อุ้ย หนูเหยียบ นี่ นี่อันนึง ได้ไหม
โอ้ย เก่งบ่เฮา ไทเฮานี่คือเก่งแท้วะ วางก่อนก็ได้ นี่ค่ะ มันคือหน่อยแท้หือ หน่อยก็เอา เดี๋ยวเขาเจ้าสิตัดถิ่มเบิด
กองซะก่อนไป
แม่น เขาเจ้าคนมาเบิ่ง คนมา มันคือบ่มี นี่เด้ บ่มีจังใดนี่เด้ มีอีกบ่
มืดจักหน่อย มันก็เลย เดี๋ยวบ่ค่อยเห็น
โอเค เออ มันเริ่ม มันมืดๆ จักหน่อย
มันออกมาทำไมข้างนอกนี่
เออ คือไปไกลแท้ ไอ้ นี่ รถมาปะ บ่ได้ยินเสียง เห็นไหม เฮาเฮ็ดไง เฮาจะเอาได้นี่ เนี่ย มันสิกำลังสิสอด ปล่อยให้มันสอดก่อนติ
เออ หั่นตัว
<laughs> เบิ่งเฮาหักเอา
เดี๋ยวไปเฮ็ดข้าวหลามให้คุณพี่
เว้ย มันมาให้เฮาได้จังซี่แหม นะ นี่เด้ สองอันนี้
พูดทางไหนเนี่ย โอ๊ย แล้วมันใหญ่แล้ว เอามันเถอะ
ไป โอเค อันนี้อ่อนบ่นี่ โอ้ เอาแล้ว ตาลายค่ะ ตาลาย ว้าย ฝนตกก็สิบ่พากันเป็นหวัดอีกติเฮานี่
โอ้ย เป็นก็เป็นนำกันตั๊ว
อย่าบอกเด้อว่าผู้ใดเอามาติดผู้ใด นี่ นี่หน่อหนึ่ง เก่งมาก เอาในฮั้วพุ้นเด้ค่ะ บ่ธรรมดาเด้ค่ะ โอ้ย แฮงตกแฮง พุ้น สาบลาบอยู่พุ้น
อันนี้มันขึ้นยาวแล้ว เอาบ่ได้แล้ว เสียดาย อันนี้ค่ะ
ได้บ่ บ่ ไป
อยู่ข้างในพุ้น
แม่งเปียกเบิดทั้งตีนทั้งหัวบัดทีนี้ โอ้ย คือสิมักแฮงเนาะ อย่าพึ่งเด้อ
ผู้ใด
รถมา
ผู้ใดไข่ก็เอาผู้นั้น
จ้า
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เก็บแกงอยู่ค่ะ
เออ งามตัวละ งามตัวละ
อุ้ย ดากเปียก
เออ อย่าให้ดากเปียกเด้ นี่ เดี๋ยวเอาออกให้ อะ ตอดเจ้าของ
ดีดมาใส่
อันแมงอันอิหยังก่อ
เห็นไหมเสือ
เป็นแนวตอดค่ะ แนวตอด หมดแล้ว หมดบ่ โอ้ย ได้มื้อละ
เปียกอีหลีแล้วนะ ม่วนบ้านเว้าเล่นเด้
เออ จุลงบาดเดียวก็เปียก เฮาเปียกเกิบแล้วนี่ เกิบเปียก ไป พอละ ไป หมดแล้วจ้า หมดแล้ว หมดแล้วจ้า สิไปซ่อมเครื่องซักผ้า ว่าหยังดอก มันเสียงผิดปกตินะ นะ ถ้ามันซักได้ นี่แหละโอเค นี่แหละไปหามามื้อวานนี่เนาะ ได้เท่านี้แหละ เห็นว่าซุมที่เฮาหักออกมาเนี่ย มันโผล่ออกจากข้างในเด้น่ะ
แม่น
มันลำใหญ่ๆ น่ะ
ไปจอดรถนั่งเฝ้ามื้อใดเจ้าของเขาเจ้าสิมา
สิไปขอเขาเจ้าเนาะ
สิไปขอเขาเจ้า เออ
ไปขออัน
ขอหน่อไม้
หน่อไม้อยู่ในสวนเจ้าแน่ติ อุ๊ย เขาจะว่าล่ะ เขาสิให้มัน
เจ้าก็สิเอาไปหยังจ้ะ
เขาเจ้าสิให้มันเป็นลำเป็นลำมาเนาะ
อันซุมซอดออกน่ะ เขาเจ้าบ่อันนี้อยู่แล้ว เขาเจ้าบ่เอาอยู่แล้ว เขาเจ้าบ่อยากให้มันลามนั่นนะ
ตั้งไว้นี่เด้อ ว่าเงิดหลาย กินข้าวจั่งใดจั่ง
สมัคร
ว้าย สมัครไข่พะนะ เบิดพะนะ หน่อไม้ที่เฮาได้มาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องมาแกะมาปอกนะคะ ก็ได้ทีละเท่านี้ก็ดีคือกันค่ะ บ่ได้เสียเวลาปอกหลาย ถ้าได้หลายก็ใช้เวลาปอกหลายนะคะ แต่ว่าก็ดีสำหรับคนที่เพิ่นแกงหม้อใหญ่ หรือว่าเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นได้นะคะ หน่อไม้อันรุ่นนี้นะคะ แกงแซ่บค่ะพี่น้อง เพราะว่าสาวแปมเคยแกงแล้ว แกงแซ่บอ่อนนะคะ ปอกปอกไป นี่เลยค่ะ หน่อไม้ที่เราปอกวันนี้ที่เราไปหามาเมื่อวานนี้จ้า ก็ได้แกงหนึ่งอยู่เด้ค่ะ มีแต่หน่อบักล่ำๆ เลย มีแต่หน่ออวบๆ ค่ะ อันนี้ก็คือแหนงของเขาค่ะพี่น้องจ๋า ที่เฮาตัดออกมาจากลำเพิ่นนะคะ อ่อนๆ อยู่ค่ะ แต่เพิ่นเป็นสีเขียวแล้วก็กรอบหลายๆ นะคะ กรอบขนาดเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลำอ่อนๆ ที่เฮาตัดออกมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือนี่ นี่อ่อนหลาย กรอบพร้อมค่ะ แตกออกแล้วเห็นบ่ นะคะ นี่ก็คือผลงานที่เราไปหาเมื่อวานนี้จ้า ก็ได้มาทีละประมาณนี้เลยนะคะ หลังๆ นะคะ ตอนแรกๆ ไปหาได้เยอะมากนะคะ แต่ตอนหลังๆ มาเขาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ประมาณแกงหนึ่งผัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คงแกงไม่ได้นะคะ ไม่มีน้ำย่านางนะคะ ก็มาคิดดูก่อนว่าจะทำอะไรดีนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ